ประเทศอินโดนีเซียนะคะ เพื่อร่วมแข่งขันว่ายน้ำ ซี เอ็ด Group Swimming Championship ครั้งที่ สี่สิบห้า นะคะ ก่อนที่เราจะเชิญผู้นำอาจารย์มาอธิษฐานเผื่อน้องนะคะ เราจะรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ หลังจากจบคลิปแล้วจะขอเชิญอาจารย์สวัยและอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่จะวางมืออธิษฐานเผื่อน้องนะคะ
อันนี้ก็เป็นการซ้อมมื้อสุดท้ายก่อนที่จะไปเข้าแคมป์ที่กรุงเทพค่ะพระคัมภีร์บอกว่าคนที่ไม่แม่นในระดับนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวผลในเวลาอันสมควรและความเชื่อแสดงออกด้วยการกระทำหนูก็เชื่อว่าพระเจ้าจะรับรองพระคำของพระองค์ค่ะ ขอกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญอาจารย์สวัยนะคะ และอาจารย์ผู้นำนะคะ
ให้เราลุกขึ้นยืนนะครับ เราเชื่อว่า คำอวยพรคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลนะครับทำให้น้องเขามีกำลัง เป็นเจ็ดเท่าร้อยเท่านะโอเค คุณเจ้าค่ะพระเจ้าทรงเลือกและเรียกให้น้องเป็นหัวไม่ใช่หางชีวิตเขาสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงพระเจ้าเขาเป็นผู้นำของบรรดาประชาชาติทั้งหลายและจะเป็นเหตุให้คนจำนวนมากมายรับพระพรข้าแต่พระเจ้าเขาจะมีชื่อเสียงใหญ่โตเลื่องลือไปตามพระสัญญาของพระองค์และบัดนี้ในนามพระเยซูคริสต์ขอเทฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ฤทธิ์เดชที่จะทำให้เขามีกำลังอย่างมหาศาลที่มาจากพระองค์เขาจะเป็นสัญชาติหญิงและเขาจะเป็นนักรบที่กล้าหาญของพระองค์เพื่อนำพระกิตติคุณข่าวประเสริฐเหล่านี้และชีวิตจะเป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระองค์เขาจะเป็นเหตุทำให้คนมากมายรู้จักพระเยซูคริสต์ในชีวิตการงานเขาเพราะพระเจ้าทรงสร้างให้เขาเป็นนักว่ายน้ำที่มีความสามารถสูงและมีชัยชนะเราจึงขอบคุณพระองค์ในความปิติยินดีร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฮาเลลูยา ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน